วันนี้จะเทสคุณยายนะคะ ตรวจโควิดให้คุณยาย โดย
อย่าอย่า
กั้นใจแม่กั้นใจ กั้นใจกั้นใจเออกั้นใจไว้ เดี๋ยวรู้กันนะคะ วันนี้เรากักตัวเป็นวันที่สี่นะคะ คุณป้าตรวจไปแล้วไม่ติด อันนี้ซื้อมาตรวจเองค่ะ เป็นจังไดคุณยาย ใส่แมสเลย แมสอยู่ไหน แม่ใส่แมส
เออจะ
เอาคน
<laughs> เป็นจังได
แย่ดังกระจำแล้ว
<laughs> อืมแง่ดังกระจามหั่นล่ะบีบ
มาจามก็เป็นปอกคนแล้วเนาะ
คอยดูนะคะ จะติดไหม ติดกับไปโรงพยาบาลเลย
โอ้ยไล่ขาหนุบยับหนุบยับหนุบยับบ่เห็นหง
ชูแนวละแม่ข่อยก็บ่เห็นคือกันล่ะข่อยยังอายุน้อยกว่าเจ้า <laughs>
เฒ่ามาเป็นไปทั่ว
อืมเฮาก็ฮู้บ่ โอ้ยหนึ่งนาทีบ่ลืมปิดหามึง ของคุณยายนะคะ คอยดูกันนะคะ ของคุณยาย ดูผลกันนะคะ ของคุณยาย เดียวไหม ขึ้นไหมกี่ขีด คุณยายปลอดภัยนะคะ
ปวดแล้วแล้วตัวยัน
เออแล้วล่ะ ปลอดภัยค่ะเออทำนั่นล่ะ
เอาแง่หูเดียวบ่
ปลอดภัยค่ะ คุณยาย
มันเป็นจั่งใดแดง
มันบอกแล้วว่าบ่เป็น ไป
มันบอกมาได้หันบอก
นายหันละนายหันละบอก
นี่เด้
บ่เป็น เป็นขีดเดียว
เดี๋ยวไปถ่ายรูปไปอยู่
อืม คุณยายไม่เป็นนะคะ สรุปคุณยายไม่เป็นนะคะ ขีดเดียวเนาะ อืม นี่คุณยายไม่เป็น
เอาชื่อ มาเขียนเอ่อ
สรุปนะคะ คุณยายไม่เป็นนะ
ล่างมาละแม่กินข้าวกับหยัง
เฝ้าระวังวันที่สี่
ล่างมาแต่หน
บ่ฮะ ใช่เนาะ
ที่หยังปนหยังแบบนี้
ปนปลา
ฮะ
ปนปลา